พ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนมื้อนี้มาเปิดคลิปอยู่ห้างเนาะพี่น้อง <laughs> อยู่ห้างเสือเพราะว่ามื้อนี้เขามาเซ่เนาะพี่น้องเขามาเบียกน้อยนึงเนาะมากับเอื้อย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
โดยโดย แดดตอนนี้เฮามาย่างอันนั้นเด่นห้างเนาะพี่น้องแล้วก็เห็น หมวกเห็นเสือผู้ชายหั้นนะก็คือจะว่างามงาม
เอามาย่างเย็นนี่แหละพี่น้องขี่รถจักรมาหอนเที่ยงเพล
อืม
<laughs> ก็ได้มาย่างตากแอร์
นี่
มาเห็นเสื้อผ้า
เป็นเสืองาม คิดอยากซื้อไปฝากอ้ายดอนพี่น้อง อยากบอกว่าเป็นครั้งแรก <laughs> เป็นครั้งแรกเลยแหละที่ซื้อให้ก็ยังว่าบ่ฮู้ว่าสิมักหรือบ่มักหรือบ่
เออครั้งแรก ปีนทางล่างมาบ่ค่ะ
นี่งามเลย
เออมันหัดมีลายทางหลังเนาะ
เพราะว่าเพิ่นหันก็สิว่าเบิ่งเสือนำมาว่าพี่น้องเพราะเพิ่นอยากได้หมวกเห็นจมอยากได้หมวกหั้นนะแต่เพิ่นจะบ่ค่อยซื้อเองดอกย้านซื้อเองแบบบ่ถูกใจหั้นนะพี่น้องก็เลยสิซื้อให้เพิ่นนี่
เออ งามบ่
งามเลย งามเนาะ
เออ
แล้วก็จะอันนั้น เพิ่นจะแนะนำว่าเออมันจะมีแบบว่าเป็นเซตนำได้แบบเป็นเสื้อมีเสื้อมีหมวกคู่กันสินะเราก็เลยสิมาเบิ่งเสื้อนำ
อืม อืม
ไปไปเบิ่ง
ตัวนี้มันใส่หน่อยเนาะพี่น้องก็เลย
อืม
สิเบิ่งใส่ใหญ่กว่านี้
เอาอีกเอามาเบิ่ง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เสื้อก็เอาบ่
ใช่ดิ
เอาจะส่งก็แทงอันนี้ให้บ่ เจ็ดร้อยห้า มีแต่สีสำนั้นนะคะ
สีสันนะสี
สีส
โอ้มันจะสีบ่สีบ่คือหมวก
อืม
แต่ว่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกันเนาะ แต่ว่าตัวนั้นสีคือหมวกมันจะตัวน้อยเนาะพี่น้อง
อือ
น้อยหั่นแหละเพราะว่าเบิ่งคนหันเสื้ออันนั้น สีคล้ายๆในก็บ่มี แต่คือสีงามเนาะ
อ๋อ
คล้ายๆกับหมวกเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิเบิ่งตัวนี้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมักหรือบ่มักพี่น้อง
ก็ลองลองเอาหมวกสีนี้เฮ้ย
เนาะ
หาเสื้อสิแบบถูกใจแล้วก็เอาหมวกสีนี้ก็ได้
งามอยู่บ่ได้จ้ะวะ คนกับคนซื้อ บ่เคยซื้อให้จักเทื่อ
เบิ่ง บักดอน
แต่ข้อยแนมเบิ่งมันงาม
เออนี่พอดีนี่ตัวนี้ บักดอนแม่แบบนี้ก็งามอยู่ใด
ใส่ใส่เอว ตัวหนึ่ง ก็ได้ก็หกร้อย
ตัวหนึ่งหกร้อยบาท
หกร้อยกว่า
หกร้อยสี่สิบบาท
อ่ะ เป็นครั้งแรก
เป็นเงินไทยพี่น้อง หกร้อยห้าสิบเนาะ
หกร้อยห้าสิบ
ป้า
ลองเอาหมวกสีนี้มาเบิ่งค่ะ
เจ้านายมีแต่ขายเป็นเงินไทยพี่น้อง
มีบ่ โอ้อันนี้เด้ เห็นอยู่หมวก
บ่
แต่ว่าที่แรกเราเลือกหมวกสี
เปลี่ยนก็ได้เอาสีนี้เออ
เอาให้มันสีคือกันเนาะ
สีคือเสือ
เป็นสีนี่เด้อค่ะเพราะว่าเลิกการใส่ก็สีได้
มา
<laughs>
มันบ่เข้าปานใด
เอาไปนั่น
ลองลองเอาสีนะหมวกสีเสือ เอองามอยู่ดอกมันว่ามันเป็นคนขาวๆแน่หน่อยหนึ่งขาวๆจ่อยๆ
มันก็สีได้คือจังสีนี้เลย แต่กัดยามันเป็นยี่ห้อเดียวกันอยู่แล้ว
เออ
นี่นะ
มันก็งาม
นี่มันเข้ากันเนาะกามัน
เข้ากัน
เออ
<laughs> ก็สิว่าแปลกนะแต่แต่อันนี้นะอยู่ร่วมกันมาอันนี้บ่เคยว่าซื้อของอันนั้นไปให้เพิ่นได้จะมามีแต่เพิ่นซื้อให้เนาะ
แขนสั้นเท่ากันมีได้
ซื้อแนวเสื้อผ้าอีก
มีมีกะแล้วก็
เป็นครั้งแรกเลยพี่น้อง ถ้าเบิ่นดอนสิดีใจอยู่ว่าเด้
เนาะ
สงสัยซื่อๆบ่จัก
บ่จักถ้าไปดูนำกันพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเลือกก่อนว่าเฮาสิเอาชุดใดเนาะพี่น้อง
เอ๊ะถ้าเลือกก่อนพี่น้องว่าสิได้ชุดใด
สิได้สีใดดี
เออสามแสนเจ็ด
ตอนนี้เฮาก็ไหลได้เนาะพี่น้อง
ตอนนี้ก็ได้แล้วพี่น้องสรุปแล้วก็คือ
ได้หมวก
เปลี่ยนหมวกเอาเป็นสีดำพี่น้อง แล้วก็เสื้อสีนี่นะจะเข้ากันกว่าเนาะ
อืม
เพราะว่าหมวกเสื้อมัน สีกับบ่หุ่งปานใดหั้นนะหมวกก็มันสีแดง
อืม
โอ้
กา
มักอยู่เนาะข่อยก็ จะคิดจังได๋ได้มื้อนี้
อืม โอเคเพื่อห้ามก่อนนะ
ให้ของควร
โดยแม่นซื้ออันนั้นให้ได้เห็นตัวนี้
คันคนมาแต่งตัวมันถูกใจแล้ว
ใจเด้อ
ใจ
ไป
สามแสน
เป็นเงินบาทกะ พันหนึ่งเนาะพันหนึ่งร้อย
กว่าบาท
ประมาณพันหนึ่งหนึ่งร้อยเด้อหาสิบนี่แหละประมาณนั้นแหละ
พัน โอ้ย
เนาะ
เพิ่นสิว่าเมียข่อยเนี่ยโอกาสอิหยังน้อซื้อของให้เพิ่นเป็นพัน
ไปเบิ่งอย่าเฉยๆบ่จักไปกะ
ฮะ
เฮ็ดหน้าแบบเฉยๆบ่จัก
บ่แต่ว่าเพิ่นหันจะเคยเว้าอยู่ดอกว่าเฮ้ยเจ้าก็ซื้อหันซื้อนี่ให้ข่อยในที่ว่าจังซี่นะหากบ่เคยซื้อก็อยากซื้อให้อยู่ดอกแต่ว่าแบบว่าซื้อไปก็ย้านแต่หมู่บ่มักเนาะ
บ่ บ่
รอบนี้คือสิจังไดล่ะบ่ฮู้สิมักอยู่ดอก
ไปเบิ่งเนาะสิดีใจอยู่บ่เด้
เดี๋ยวเฮาย่างเลาะจักหน่อยเนาะ
จักหน่อยจักสิเมื่อพี่น้อง ไป
ของเจ้าของของบ่ทันอะไรอิหยังส่ำใด หากก็ได้แต่นี่นี่
อันนี้ได้ได้เด้นี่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 
เออซื้อต่างหู หากบ่แพงดอกพี่น้องอันละร้อยกว่าบาทนึง
เออ
มัน
กับใส่สอย
บ่แม่นทองเด้อพี่น้องมันเป็นอิหยังก็
เป็นของเก๋
เออ นี่
มันเป็นของเก๋หั่นนะพี่น้องมันบ่แม่นทอง แม่น้ำขิงอะมักใส่ คือได้ข้อยก็ซื้อคือกันเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งในคลิปแม่ใช้ป่าน
ไปทีละอันละอันเนาะ
เอ้ย
ไป
ไป ตอนนี้เฮา สิเมื่อได้เนาะพี่น้อง
กำลัง สิพากันเมื่อเนาะพี่น้องมาแวะซื้อผ้า เช็ดไปเฮือน
ผ้าเช็ด ตีน เอาไว้เฮือนแล้วก็ซื้อรองเท้าให้แซ่บ
มาเราซื้อเกิบให้น้องน้ำขิงซื้อเกิบงามมาฝากเด้อเพิ่นน่ะ
ให้น้ำขิง กับหมากองุ่นไปฝากร้าน
องุ่น
อืม
นี่ก็ประมาณสามโมงปลายเลยเนาะพี่น้องมาโดนเติบละเอา
ฮอดแล้วว่าสามโมง
อ่ะสามโมงปลายแล้วนี่
ไว้เนาะคือจังย่างรถเดียวเนาะ <laughs> แล้วก็ออก
อ่ะ เบิ่งที่เวลาเนาะ
ปะ
ไป
เอาจ่ายเงินละ
อืม
เอาจักหน่อยก็สิขับรถเมื่อเนาะพี่น้อง
จะน้อยใจกันนั้น ไปดูกันเนาะพี่น้องว่าถ้าที่ไอรอนสิเป็นจังไดอันนั้นเมียซื้อเสื้อให้ครั้งแรกเสื้อกับหมวกเนาะ ว่าสิมากหรือบ่มากเนาะ
ฮะ ยันเฉยๆก็บ่จัก
พอดีเลยคอยสิอันนี้ใช่ไหม
<laughs> เออไว้หั่นแหละ
โอ้เนาะ ฮะ
มาหอเถื่อนได้เนาะพี่น้อง
ไป ตอนนี้ก็มาหอเทียนแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสื่อ
ใส่ของมาฝากน้ำขิงพอ
ถูดถูดเออสบาย สบายดีแล้วบ่ลูก
สบายดีป่าลุงก่อน
อ่ะ
เอ
เอ้
ย
อเก่งหลาย
อีแม่ไปเสมาคืออะไรของมาฝากอีดาพ่อ
เอ
เห็นบ่วะ
อ
ฮะ ฮะ
อยู่ในหรืออยู่นอกวะ
นี่เนาะพี่ก็ได้
อยู่นอกมันจังแจ้งมันจังงาม
มาเบิ่งมาเบิ่ง
อ่ะอ่ะ
ใช้ละเกือบนี่ดิอันนี้ของป้าเอามาฝึกมาฝาก มาองุ่น อันนี้เกือบงามอีดาสั่งแม่ นี่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ไปเสกับ บริมีเบียกมีงานมีหยังเนาะพี่น้อง เกือบอีดาอีดาว่าสิเกือบงามมาฝากแม่อ่ะบ่มากบ่
มักอยู่บ่ดุ
ใส่ใส่เบิ่งลองใส่เบิ่ง
ใส่เบิ่งค่ะ
ได้ไหม
ฮะ ฮะ โอ้ยคืนเนาะแต่คืนอ่ะใส่ใส่ใส่กาเจ้ายิงแม่นี่
ยังคือคืน
นี่ดิ
เออเจ้ายิงอีกว่า
ไปละ ตายพอดีกลับเลย
อ้าใหญ่ ใหญ่น้อยหนึ่ง
เอาละ นี่
แม่นบ่
คืนนะคะเนาะ เอามาไปมาไปเอา นี่จากงามเอ้ยอ่ะย่างย่างย่างให้ป่าลูกเบิ่งบ่ ย่างให้ป่าลูกเบิ่งบ่ไป ไปไปลูกไปมาสิบ่ลูก
เอองามมาดีเขาก็สุดตัวนี้ดีเกิบ
ฮะ อืม เอองาม อันนี้ของพ่อ
เนี่ย
เบิ่งสีหนาวอีเนาะ
เนี่ย
ของพ่อเคยซื้อของให้จักเสือ
ทองคำแท่งห้าบาท
อ๋อหมวกกับเสื้อ
มันเป็นคู่กันด้วยเลย ใจดูมากอยู่บ่
ถือหันได้
หานทานเด้อ่านที่เจ้าเคยซื้อ
เนี่ยหมวกเขาซื้อ ตะกี้หมวกเขาซื้อให้เนาะ
อืมมันเราเห็น ก็ว่า เอาจ้องใจเสือ บอก
ดีใจอยู่เด้
เดี๋ยวเป็นครั้งแรกที่เคยซื้อเสือให้จะเลย
ก็ดีใจอยู่ดอกเคยดอก
ใจ
เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
หน้าตาคนดีใจฮะ
แค่เสือกันนะ
หกร้อยพู
แค่เสือกันตี
งามมาลูกบอนี่เด้ขนมนี่เด้นี่ขนมปะสุกมาให้นี่เด้
เอาขนมฝากร้านเนี่ย
นี่เด้ขนมอีหล่ะโอ้ย
อืม
เกือบกับบางงามนึงเฮ้ยอ่ะโดย
เปิดโดดโด
เจ้ายิง
เนี่ยเนี่ยซื้อเสือให้มันคืออยู่ว่าเดี๋ยว
เอาก็เห็นมันงามเนาะ
เคยซื้อ
อืม
เห็นแบบว่าเห็นจมอยากได้เลย เห็นจมอยากได้
เอ อ
คืออยู่อ่ะ
คือคือตอน
ยืนคืนดู
เท่เท่
เอองามมาดิ
นะ
โอ้ยเขากับสูงเลยพอดีเนาะ
เออ เบิ่งค่ะ
โอ้โห
<laughs> เออ คือคือเออ
มากบ่ ฮะ
นะ
งามเลย
งามงาม
มาแม่เปิดให้
อืม มากก็โอ้มีกระเป๋าเลยเนาะ
ฮะฮ้อน
มีกระเป๋าอย่างนี้เนาะ
รุ่นอันนี้แล้วนะหันเนาะ
เออขึ้นเลย
อู้
เท่าไหร่นี่
ฮะ
วันที่สองสามแสน
สองสามแสน
สองแสนปลาย
กับสามแสนไป
สอง
สองแสน
สามแสนไป
อ่ะ
สองแสนเออเบิดหมวกหันสามแสนเนาะ
อ่ะพอดีพันพันพันกว่านิดๆอ่ะ
พัน พันกว่านิดนิด
เป็นจังไดบ่คิดว่าเมียสิซื้อให้แพงกว่านี้ <laughs> ข้อยเห็นมันงามข้อยก็เลยคิดเห็นจ้ะเฮ้ย
ที่ไหนเงินไม่ไม่ซื้อ
<laughs> ก็เงินนั่นแหละในกระเป๋าอันนี้เฮ้ย
เงินเจ้าคือเก่า <laughs> วะ
กินได้กินได้
คือเนาะ
เออคือดีงามงาม
คือนะ เออดีเอาบักโดนๆนึงเคยเขากับเจ้าดีได้
เออ นั่นเขาดิ
เป็นครั้งแรกแม่เนาะเคยซื้อให้
ดีใจอยู่ดิ
ก็ดีใจแหละ
เกินนะเกินนะ คนถือเกินกว่าอีก <laughs> เอาใส่ไปเบิ่งดูลูกเอ้ยนี่คนงามคอยขึ้น คนงามคอย
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ขนมฮะ แซ่บบ่
ขนมยังก็บ่แซ่บพอดี
ของน้องน้ำขิงหันได้แต่เกิด
บ่แซ่บบ่
อืม
กับยางหัดผม
แสดงว่าตัวนี้มันบ่แซ่บเนาะตัวนั้นหันแซ่บ
ก็จะกินหันแซ่บๆเนาะ
อืม
ก็ไล่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเสกกับบ่ได้อีหยัง
อืม
ว่าว่าไป
เฮาไปเบียกเนาะพี่น้อง
เออไปเรียกร้อยนึงแล้วก็ซื้อ
ก็ได้ไปเห็นเสืองามๆ
โอ้นี่ได้มีกุ้งพอ
เอ อ นี่ของฝากป้าแล้วค่ะ
นี่นี่กุ้ง เดี๋ยวแม่หนึ่งให้กินมาแล้วเนาะ มักบ่ดูโอ้ยเกือบกระสานงามเอ้ยใช้มาไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งนะมักอยู่ว่าแม่
เกือบป้าแล้วฮะ เกือบป้าซื้อให้แล้วฮะ
อืม
ได้
งามอยู่บ่มากอยู่บ่ลูก
ปลาซื้อหางามบ่ ขอบใจป่าเนี่ยติ
เออมาแล้ว
ขอบใจเด้อว่าไหม
เออ เออ
ขอบใจป่าเนี่ยมาไป
ก็บ่ได้หยังหลายดอกเนาะพี่น้อง
เออก็บ่มีอีหยังเนาะพี่น้อง <laughs> จำนี่แหละของไปเสก็ได้ของเฮาไปบ่ได้
อืม ไปเบียกน้อยหนึง
เออบ่ได้ไปเด็ดไปเที่ยวได้ปานใด
ซื้อองุ่นมาให้ลูก
ของกินก็ยังบ่ได้อีหยังจำนะ บ่ได้ย่างได้เนาะ
อืม
เผาไปเผามาแน่ไว้ไปคำ <laughs> เป็นจังได ฮะ
เออ
งามเขาว่าเนาะ
เอ้ยไปเยี่ยงแว่นไหมงามอดีโต
งามไปแล้วงามไปแล้ว
เอองามงาม แถมใส่สูงตัวนี้แห้งเขากันค่ะ มาเคยเมิน
<laughs>
เอ้ย
เออเข้าอดีหมวกสีดำก็แฮงงามอืม
เออชี้กันงามเนาะ
ปล่อยนะขีบไปขีบจ้า
ก็ว่าบ่มีอีหยังเนาะก็ตั้งสีเสือกับหมวก
บ่ขอบใจเมียนะบ่
เออขอบใจเด้อ
บ่แม่นเบิ่งกันนะสิฮู้พี่น้องบ่เป็นครั้งแรกเนาะ ตื่นเต้นกว่าอีกไอ้ดับปิดคลิปไว้ไหมเนี่ย
อ่ะ
อืม
จบคลิปแล้วลูก บ๊ายบาย
ปิดคลิปไว้ไว้แซ่บบ่
บ๊ายบายพ่อแม่เออบ๊ายบายป้าลูกแน่ลูก
ไป บ๊ายบายขอกับกินนะ
แม่ปาดูได้ไว้
คนอะไรที่เขาว่าเพิ่นจะเจอ
โอ้ซื้อไปซื้อซื้อเสียมาให้เนาะมันดีเนาะ
กะซ้ำนี่ได้เนาะบ่มีเงินเธอสิเอาหยัง
อุ้ยสำนีก็ดูแลว
เออ ก็
ตอนนี้ก็ดีใจแล้วอ่ะพอกับกินนะพี่น้อง
อืม สบายดีขอบใจขอบคุณได้เด้อพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมเนาะ
เกินเกิน เกิน
บ๊ายบายบ๊ายบาย.